And nothing's stopping me now. And nothing's stopping me now. Nothing's stopping.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงณนิชานามสกุลอินทศร ชื่อเล่น ชื่อเหนือ กำลังอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านประชาสามัคคี วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอกาพย์ยานี11 ดิฉันแต่งเองเรื่องกีฬาสร้างพลัง เชิญรับชมได้แล้วค่ะ กีฬามีคุณค่าเสริมกายาตั้งแต่เด็ก ฝึกฝนตั้งแต่เล็กหมั่นคอยเช็คความแข็งแรง มันใส่ใจของเรามาชวนเขาไปขันแข่ง เครื่องมือเตรียมจัดแจงจากความมั่นใจตัวเรา ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปดิฉัน กรุณากดไลค์และกด Subscribe ขอบคุณค่ะ